สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน FC ช่างเล็กเนาะชัยประสิทธิ์ออโต้ หน้าร้านอยู่ห่างบิ๊กซีเอ็กตารามอินทราถนนรามอินทราเนาะลูกค้าเนาะรามอินทรากม2ครับผมมื้อนี้ช่างเล็ก15 FC สู่ผู้สู่คนครับผมมาเบิง หุ้มเบาะหนังใน toyota avanza ปี 2013 เดิมๆมากก็สิเป็นเบาะผ้าเนาะลูกค้าเนาะแต่ว่าลูกค้ามาเฮ็ดเป็นเบาะหนังกับทางช่างเล็ก เป็นงานสวมทับของเก่าเบาะผ้าเบาะพรมเบาะหนังเบาะสักหลาดไม่เอาออกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าติดตั้งแล้วผลงานออกมาเป็นแบบไหน toyota avanza ครับลูกค้ามาติดตั้งตัวชุดหุ้มเบาะหนังแบบสวมทับลูกค้าเลือกเป็นพรมเป็นหนังสีดำนะครับแล้วก็เล่นลวดลายด้วยสีครีมไข่ไก่เนาะลูกค้าเนาะตัดข้างๆส่วนนี้เป็นสีครีมไข่ไก่ นะครับ ก็สวยงามเรียบหรูแต่สวยแน่นอนครับลูกค้าเพราะว่าเป็นงานตรงรุ่นช่างเล็กทำให้นะครับตรงรุ่นเลย นะครับเข้ารูปพอดีเป๊ะสวมทับเบาะเดิมได้เลยครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ใช้ toyota avanza อยู่อยากจะได้หุ้มเบาะหนังแบบสวมทับหรือว่าอยากจะเปลี่ยนเบาะผ้าเป็นเบาะหนังนะครับก็ลองมาใช้บริการกับทางช่างเล็กดูหนังที่ใช้ของเราเป็นหนัง PVC ญี่ปุ่นคือข้อดีของ PVC ญี่ปุ่นเนี่ยคือมันจะนุ่มเนาะลูกค้าเนาะมันจะนุ่มมันจะไม่แข็งไม่กระด้างเวลาเราสัมผัสดู นะครับ เรียบเนียนสวยเดี๋ยวเรามาดูข้างเบาะกันนิดนึง นะฮะ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีรอยย่นนะครับส่วน Avanza ตรงด้านข้างปีกตรงนี้นะครับเราก็จะทำตัวลิ้นปิดให้เพื่อความสวยงามนะครับ ตะเข็บครับลูกค้าเห็นไหมของเราใช้เป็นตะเข็บคู่นะครับ นะเป็นตะเข็บคู่ สวมทับเบาะเดิมได้เลยของเก่าไม่ต้องเอาออกนะครับส่วนแถวที่3นะครับ Avanza ตัวนี้ลูกค้าทำ3แถวเลย นะครับทำ3แถวเลย เบาะหน้าเบาะหลังเบาะแถว2แถว3ทำให้ครบทำให้เรียบร้อยทำให้จบเน้นคุณภาพที่ชิ้นงานไม่ใช่ปากพ่อค้าขี้โม้นะครับก็ลองมาใช้บริการกับทางช่างเล็กดูนะครับเรียบเนียนสวยแน่นอนเข้ารูปแน่นอน 1,000,000%ที่สำคัญคืออายุการใช้งานใช้งานได้นานทนแน่นอนเพราะเราใช้ PVC ญี่ปุ่นเราไม่ได้ใช้หนัง PU หรือ นะครับหรือว่าเป็นหนัง พลาสติกหนัง PVC นะครับ รับรองเลยว่าทนแน่นอนเข้ารูปสวยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังเบาะด้านหลังเบาะลูกค้าหลายคนนะที่เวลามาติดต่อสอบถามหรือว่ามาถามกับทางช่างเล็กคือบางท่านเนี่ยเบาะเดิมคู่หน้าเนี่ยบางทีไม่มีกระเป๋าใส่ของจะชอบถามเสมอว่ามีกระเป๋าไหมช่างเล็กทำให้เรียบร้อยนะครับกระเป๋าใส่ของมีให้เรียบร้อยนะครับรูเบลเจาะให้ตรงเหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่างเราทำสเปคของเดิมๆของรถนะครับคือเวลางานออกมามันถึงสวย นะครับลูกค้า เวลางานออกมามันจะเรียบเนียนสวยเข้ารูปนะครับส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับของเราจะเข้าให้พับเบาะใช้งานยกเบาะเหมือนเดิมทุกอย่าง พับเบาะยกเบาะใช้งานเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ต้อง ตัดแต่งอะไรนะครับคือทำมาเราทำมาแบบตรงรุ่นให้อยู่แล้วงานมันถึงออกมาดีออกมาเนียบออกมาสวยที่สำคัญคือฝีมือทีมงานของช่างเล็กเนี่ยการันตีได้เลยว่า ไม่แพ้ใครในตองอู นะครับ
ตองคูใส่
ไม่แพ้ใครในตองอู
ตองคูโอ้โบราณพู
ต่อ โอ้ตองโบราณบอก
เขาไปจนไปหอดดาว พระจันทร์อะไรยังมาตองอู
บอกพับได้เหมือนเดิมนะครับ
โบราณโบราณ
บอกพับได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้า
AI มันหาบ่พอแล้วตองงูคืออะไร AI ปวดหัวตึ๊บเลย คืออะไรเนาะ AI บอก
พับเบาะเหมือนเดิมนะครับใช้งานทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ
ตองอู
คันนี้เนี่ยบอกลูกค้านิดนึง ลูกเพื่อนเขาใส่ไปแล้วทำ Fortuner กับทางช่างเล็กไป นะครับแล้วพอดีเห็นรถเพื่อน
เขาไปชมอีกได้นะว่าโอ้ร้านชัยประสิทธิ์นี่ที่สุดแล้ว
ขอบคุณเฮียมากเลย
ที่สุดในสามโลกแล้ว
นะครับขอบคุณเฮียมากนะครับ แนะนำเพื่อนมาให้ผมอีกคืออย่างที่บอกอะครับลูกค้าถ้า
โอ้
งานที่เราไปติดตั้งแล้วมันไม่สวยมันไม่งามมันไม่เข้ารูปมันอุยุอะยะ เนาะ เพื่อนถามพี่จะกล้าบอกไหมลูกค้าจะกล้าบอกต่อมาอ๋อไปทำเลยร้านเขาอยู่ตรงนั้นตรงนี้พี่จะกล้าบอกไหมแต่ถ้างานออกมาดี happy สวย ประทับใจชอบเวลาเพื่อนถามเรากล้าพูดไปเลยเขาอยู่ตรงนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็กล้าแนะนำเนาะเพราะบางทีแนะนำไปแล้วงานออกมาไม่ได้เรื่อง นะงานออกมาไม่สวยไม่เข้ารูปไม่สวยไม่งามไม่อะไรหนังก็บางๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าแนะนำต่อเพราะว่าเราก็ไม่กล้าเหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่มองหาหุ้มเบาะหนังแบบสวมทับตรงรุ่นอยู่นะครับท่านใดที่มองหาหุ้มเบาะหนังแบบสวมทับตรงรุ่นอยู่อย่าลืมนะครับลองแวะเข้ามาบริการ ใช้บริการกับทางช่างเล็กได้นะครับหน้าร้านอยู่ห้างบิ๊กซีเอ็กต้ารามอินทราถนนรามอินทราจอดรถหน้าห้างเดินเข้าไปหาช่างเล็กในห้างได้เลยตรงข้ามกับร้านกางเกงยีนแม็ก บริโฆษณาให้ด้วยครับแต่ว่ามันก็อยู่หลังมันก็อยู่ตรงข้ามกันนี่ นะลูกค้านะ ครับ อย่าลืมนะครับรับชมแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับทางช่างเล็กด้วยขอบคุณหลายๆครับผม
ไม่มีผู้ใดมาติดตั้งให้เบิดเลยบ่สาม เคยมีอยู่บ่บ่เคยมี
ปะกะของพี่นี่นับขั้นได้
มีแต่ผมคนเดียวว่า
ประมาณ <laughs> 3แถวนี่ส่วนมากแถว3ลูกค้าบ่ค่อยได้ใส่ไหม ส่วนมากเขาเสียแค่2แถว แต่ว่า3แถวนี่โดนๆสิพ่อเทียเพราะว่าบางเทียบ่ค่อยได้ใส่งาน เนี่ยขอบคุณเฮียตีมากๆเลยเฮียตีแนะนำเพื่อนมานะเนี่ย